สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็ มานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ เป็นเหรียญต่างประเทศนะครับของ บริติชนิวกินีนะครับ ก็เป็นเหรียญ หนึ่ง shelling นะครับปีหนึ่งเก้าสามแปดนะครับ เป็นเหรียญสวยๆนะครับที่เก็บสะสมไว้ นำมาให้ได้รับชมกันนะครับ เหรียญที่สวยมากนะครับก็มีรูตรงตรงกลางนะครับ ทุกท่านหรือบางท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับ เหรียญ one shilling ปีหนึ่งเก้าสามแปดนะครับ ของนิวกินีนะครับประเทศนิวกินี ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรูปคทา แล้วก็รูปมงกุฎนะครับ ก็สวยๆนะครับ หาดูยากนะครับทุกวันนี้ ก็ถ้าจะดูนะครับก็ตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับก็อาจจะมีนะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับที่เก็บสะสมไว้ นำมาให้ได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามรับชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ รวยๆนะครับผม